คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูร้านตัดขนที่กำลังจะเปิดใหม่ย่านเมืองทอง และเป็นร้านที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา และที่สำคัญยังมีโซนรับฝากนกอีกด้วย คลิปนี้จะเป็นยังไงไปดูกัน Artero แชมพูสำหรับสัตว์เลี้ยงนำเข้ามาจากประเทศสเปน ร้านอาบน้ำตัดขนและโรงเรียนสอนตัดขน Darling Dog Good Herb สเปรย์บำรุงขนและผิวหนังสำหรับสัตว์เลี้ยง สวัสดีครับวันนี้เรามาได้มาถ่ายร้านตัดขนหมาที่แบบกำลังจะเปิดใหม่และเป็นร้านตัดขนหมาที่สวยมากๆเลยเราอยู่กับพี่เจ้าของทั้งสองท่านนะครับผมพี่ชื่ออะไรครับ
พี่บีมครับ
พี่บีมแล้วส่วน
เจนค่ะ
พี่เจนคู่สองคนนี้เป็นเจ้าของแล้วดูร้านเขาดีครับว่ามันสวยขนาดไหนเดี๋ยวให้เจ้าของทั้งพี่บีมและพี่เจนแนะนำดีกว่าว่าส่วนไหนเป็นอะไรบ้างครับผมอันนี้คืออ่างอาบน้ำอืมให้น้องหมา
อ่างอาบน้ำค่ะ เป็นอ่างสปาหมาค่ะ
อืมอันนี้ออกแบบแนวประมาณไหนอะพี่แบบที่คิดไว้ในหัวแบบเป็นสไตล์ไหนอะไรยังไง
อ่า
ร้านสไตล์ไหน
ร้านเราเป็นสไตล์ luxury นะคะ ก็คือจะเน้นในส่วนของให้ลูกค้าพาหมาแมวมา แล้วก็มาอยู่ในเหมือนเหมือนได้ feel ของการอยู่บ้านค่ะ
อืม feel แบบเป็น home แบบอยู่บ้าน
ใช่เป็น
home cozy cozy หน่อยเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อืมแล้วก็คือลูกค้าสามารถมาดูได้เลย
มาดูได้เลยค่ะ
ดูได้
อันนี้ทำไว้เพื่อให้ลูกค้าสามารถมายืนดูแล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วย
ยืนดูได้ โอ้โห
ตรงนี้จะเป็นที่นั่งคอยค่ะ
อ๋อโอเคถ้าใครยังไงเดี๋ยวแปะรูป สาม ดี ให้ครับถ้ายังมองภาพไม่ออกโอเคพี่นำต่อเลยครับต่อไปโซนไหนยังไงบ้าง
ได้ค่ะ ก็โซนนี้ก็จะเป็นโซน grooming ของน้องหมาค่ะ
อือฮึ
ก็คือจะมีสามโต๊ะนะคะ
ครับผม
ก็คือสามารถเป็นปรับไฮดรอลิกได้หมดเลย
อ๋อต่อไปมันจะเป็นโต๊ะเรียงสามโต๊ะเรียงกัน
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วข้างหลังก็จะเป็นกรง
เป็นที่พักคอยรอ
ที่พักอืม
ลูกค้ามารับ
เวลาน้องอาบน้ำตัดขนเสร็จแล้ว
ครับผม
ก็ไปรอคุณพ่อคุณแม่
อืมโอ้โหดีเลยนะพี่เนาะแต่นี่ทำให้รู้สึกแบบเหมือนแบบไม่รู้สึกเหมือนแบบอยู่กรงอ่ะถ้าเป็น
ครับผม
ไม่ใช่เพราะว่า
ร้านทั่วไปเราจะเห็นเป็นกรงซี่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 เนาะแต่นี่ไม่เห็นเป็นอยู่กรง
ใช่ ค่ะ
ต้องการให้ลดความรู้สึกแบบนั้น
อ๋อโอเคดีมากเลยพี่
คือไม่ให้น้องเครียด
ดีแต่ร้านพี่สวยมากๆเลยนะเข้ามาจริงๆแล้วสวยสวยมากๆเลยโอเคมันอาจจะยังไม่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว
ในการมามารอคุณพ่อคุณแม่ <laughs> ขอบคุณค่ะ ยังไม่ได้
กำลังกำลังจะเปิดตัวกำลังจะเปิดตัวและตรงนี้เป็นส่วนไหนครับพี่
ได้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของแมวค่ะ ก็คือเราจะแยกห้องเลย เพราะว่าไม่อยากให้น้องหมาน้องแมวมันรบกวนเวลาทำ
อือฮึ
grooming กันอยู่อะค่ะ
อ๋ออันนี้คืออันนี้คือพี่แยก
แยก
ใช่ครับ
ชัดเจน
โซนเลยค่ะใช่ แต่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นคอนโดไว้ให้เขาพักคอยรอพ่อแม่มารับค่ะ
โอ้ อันนี้ถือว่าคิดมาแล้วเนาะคิดมาแล้วว่าแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ต้องเป็นแบบนี้เนาะเพราะไงแมวกลัวน้องหมาอยู่แล้วล่ะส่วน
ค่ะ
ใช่
ใหญ่
ใช่ค่ะ ใช่
โอเคต่อไปตอนไหนต่อเลยพี่แต่ร้านพี่เขาสวยจริงๆนะเนี่ย
ได้
ทำนานไหมครับเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ประมาณสักหกเดือน
หกเดือน
ค่ะ
โอ้อันนี้ต่อไป
ตรงนี้จะเป็นโซนขายของค่ะ ก็คือจะเป็นพวก shelf ขายอุปกรณ์อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็เป็นพวกเตียงนอนของ
อืม
accessory ต่าง
แล้วคอนเซปต์ร้านของพี่คือ
ๆ ก็ชื่อเราชื่อว่า PAW de Luxe นะคะก็คือ
ครับ
Paw ว่าย่อมาจากเอ่อหุ้มเท้า ก็คือเป็นหุ้มเท้าสัตว์
อืม
ก็คือน้องหมาน้องแมวเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ de Luxe ก็หมายความว่าความหรูหรา
อืม
ก็คืออยากให้น้องน้องที่มาได้รับรับความหรูหรากลับบ้านไปด้วย
อืมครับ
คือเป็นการเหมือนอยากยกระดับ
อืม
ใช่
เผื่อไม่ได้ยิน
ยกระดับการดูแลให้รู้สึกว่าการทำตรงนี้ครับ ความดูแลเอาใจใจใส่ของที่เนี่ยต้องมา
อืม อันนั้นเป็นอันดับหนึ่งอ่ะต่อไปมี
อันดับแรก
ค่ะ
ตัวไหนอีกไหมครับตัวนี้คือ
โซนขายน้องหมาน้องแมว
อ๋อในอนาคตคือจะมีจำหน่ายด้วย
ค่ะในอนาคตก็คือจะมีจำหน่ายด้วย
คือเหมือนกับครบวงจรเหมือนกันนะพี่มีทั้ง grooming มีทั้งขายสินค้ารวมถึงน้องหมาน้องแมวด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
อืมแต่ร้าน
เราพยายามทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับ น้องหมาน้องแมว
ครับผม
จริงๆที่นี่มีนกด้วยนะครับ
นกด้วยเหรอพี่
มีนกด้วย จะเป็นพวกนกปากขอ
โอ้โหนี่ครบครบวงจรจริง
ใช่ จริงๆแล้วไซส์ที่ใหญ่ที่สุดที่เรารับเป็น hotel อยู่เนี่ย
ๆครับ
ก็เป็นมาคอนะครับ แล้ว
รับเอารับรับฝาก
มาฝากด้วยค่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปชม
แล้วฝากนกด้วย
ทั้งนกด้วยทั้งน้องหมาน้องแมวด้วยไหม
ใช่ครับ จริงๆแล้วมีกันด้วย
โอเค โอเคนี่คือแบบ ผมบอกเลยนะผมเพิ่งเคยเห็นคนรับฝากนกแล้วเนี่ยผมไม่เคยไม่เคยเจอหรือไม่เคยได้ยินมาก่อน
จริงๆมีครับ แต่ว่ายังยังยังน้อยอยู่ครับ
อ๋อโอเคครับ
ยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
งั้นรบกวนเชิญ survey ต่อเลยครับ
อ๋อห้องนี้จะเป็นห้องสตูดิโอถ่ายภาพน้องหมาน้องแมวค่ะก็จะมีเป็นเหมือนเซตสตูดิโอค่ะ
เอาคือห้องนี้จะเป็นสตูดิโอ
ใช่
อ๋อมีถ่ายภาพ
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีแบบตัดขนเสร็จแล้วก็มาถ่ายภาพอะไรอย่างนี้ให้พ่อพ่อแม่
ค่ะ
ครับ
แม่เนาะ
ค่ะถ้าถ้าโซนตัดขนอาบน้ำถ่ายถ่ายภาพจะอยู่ด้านในเลยก็คือเตรียมไว้ใช่แต่ตรงนี้ก็คือเป็นสตูดิโอที่ไว้สามารถเอาพ่อแม่มาถ่ายรูปด้วยได้
อ๋อนี่ ต่างหากแยก โอ้โห
อยากได้ภาพสวยๆเป็นความทรงจำ
อ่าใช่เพราะเดี๋ยวนี้คนเลี้ยงหมาหรือน้องหมาน้องแมวเนี่ยก็คือแบบเลี้ยงเป็นครอบครัวแล้วเนาะพี่
ใช่
ใช่ครับ
เนาะเดินต่อได้เลี้ยงแบบครอบครัวแล้วมันไม่ใช่แบบว่าเหมือนสมัยก่อนที่เราแบบ
ใช่ค่ะ
เลี้ยงแบบนอกบ้านหรืออะไรเงี้ยทุกวันนี้เป็นเป็นครอบครัวแล้ว
ครับ เลี้ยงเป็นลูกแล้วครับ
ใช่ใช่ครับต่อไปนี่คือนี่ห้อง
นี่เป็นห้องคุณหมอครับ
อันนี้เป็นห้อง
มีหมอด้วย
เป็น wellness
โอ้โห ก็คือ
ก็ ทุกๆที่มีการมาทำ อาบน้ำหรือว่า มาตัดขนที่เนี่ยครับ
ครับ
ก็ต้องมีการตรวจสุขภาพทุกครั้ง
อ๋อ ถือว่าใส่ใจมากๆนะพี่ต้องคือตรวจสุขภาพก่อนแล้วผลแล้วก็อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยเรามีคุณหมอ
ใช่
ใช่ค่ะ
คือการที่เราตรวจสุขภาพมันมันป้องกันสองทาง
ครับผม
คือเราเป็น hotel ด้วย
อืม
คือการที่จะนำหมาเข้ามาตรงเนี้ย
ครับ
สุนัขตัวที่อยู่อยู่แล้วเนี่ยก็ต้องปลอดภัยด้วย
อืม อืม
ไม่มีโรคภัยไม่มีเห็บหมัด
ครับ
นะครับ นี่คืออันดับหนึ่งอันดับแรกเลย
อืม
และอย่างที่สองคือเราต้องการป้องกัน น้องหมาที่เข้ามาเนี่ยเราก็จะอยากให้พ่อกับแม่เขาเนี่ยรู้ว่า เอ้ยเขาเป็นอะไรหรือเปล่า จะได้ทันท่วงทีฮะ
อืม อืมถือว่า พี่เก็บเหมือนกับพี่เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แบบว่ามันอาจจะเกิดอาจจะก่อให้เกิดแล้วอาจจะเกิดตามหลังคือครบ
ใช่
ใช่ค่ะ
ครบครบทุกวงจรจริงๆนะพี่
จริงๆต้องต้องเริ่มต้นจากคนนี้เลย
อ๋อนี่คนนี้เขาเป็นคนใส่ใจรายละเอียดทุกอย่าง
มากครับ มากมาก
โหดีมากๆเลยครับพี่โอเคต่อไปเป็นห้องอะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็นห้องตรวจเหมือนกันค่ะ
ก็เป็นห้องตรวจที่สอง
อ๋อห้องตัวที่สองอ๋อคือมีแยกเป็นสองห้อง
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอเค อืมเท่ากับเท่ากับว่าต่อไปก็จะมีคุณหมอมาสองท่าน
อาจจะ คือมันอาจจะเป็น
อืม สลับ
คนละแผนก
อ่าคนละแผนกกันอะไรอย่างนี้
เพราะเดี๋ยวนี้ หมอของสัตว์เลี้ยงเนี่ย
ครับ
ก็ ก็ดูแล้วก็แยกความชำนาญไม่เหมือนกันนะฮะ
แยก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 ใช่ครับคนนี้เก่งตาเก่งกระดูกเก่งข้อต่อแล้วแต่อันนี้
ใช่ ถูกต้อง ประมาณนี้
โอ้ โหแบบฟังแล้วก็แบบมันเหมือนกับเป็น complex เล็กๆเหมือนกันนะพี่ที่ศูนย์รวมแบบทุกอย่างทั้งขายอุปกรณ์ grooming น้องหมาหมอโรงแรมทุกอย่างคือแบบครบวงจรจริง
ครับ คือเราเริ่มต้นจากเป็น wellness
เริ่มเริ่มต้นจาก wellness
ใช่ถ้าเกิดแบบว่า โอเคก็อนาคตอาจจะเป็นโรงพยาบาลก็ได้อย่างเงี้ยครับ
ได้เดี๋ยวพาขึ้นไปชมชั้นสองต่อค่ะ
เชิญเลยครับ เราขึ้นมาชั้นสองแล้วนะครับต่อไปตรงนี้คือเป็นโรงแรมใช่ไหมครับพี่เจนตรงนี้
ใช่ค่ะโรงแรม
เป็นเป็นเป็นโรงแรม ของ น้องหมา
อ่าเป็นโรงแรมของน้องหมา
ใช่ครับ
อันนี้ห้องของน้องหมาค่ะก็คือจะให้น้องหมาค่ะ
อันนี้เป็นสมาชิกที่บ้านนะฮะ
<laughs> เอาเอามาเอาเอามาทดลองก่อน
ยังไม่มีลูกค้านะฮะ
อันนี้คือสมาชิกทั้งบ้านทั้งหมด
ใช่อันนี้ลูกๆผมเองฮะ
ค่ะ
เราเราให้เก็บบรรยากาศคุยข้างบนด้วย
<laughs> ไปคุยข้างล่างกันดีค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นโรงแรม
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็คือมีแยกห้องแยกห้องชัดเจน
แยกหมดเลย
ใช่ครับ
ของใครของมันชัดเจนแต่อย่างที่บอกพี่อย่างที่พี่บอกตอนแรกแหละว่าก่อนที่จะเข้าโรงแรมได้ต้องมีการตรวจสุขภาพก่อน
ใช่
ถูกต้อง
อืมถือว่าค่อนข้างที่จะแบบปลอดภัย
ใช่ โรงแรมเราก็แบ่งเป็นหลายไทป์นะครับ
ครับผมอ๋อมีห้องใหญ่ข้างในด้วย
อ่านี่ห้องใหญ่ห้องเล็ก
ใช่
ครับผม
แล้วก็มีห้อง ที่เป็นแบบไซส์แบบ
Family ค่ะ
ใหญ่ไปเลยเผื่อมากันแบบทั้งครอบครัวแบบหลายๆตัวเงี้ยครับ
ถือว่า โอ้โห ถือว่าเดี๋ยวคิดมาแล้วจริงๆคิดมาแล้วจริงๆโอเคครับพี่ต่อเลยครับโอเคห้องในสุดก่อนอันนี้คือเป็นห้องห้องอะไรครับ
ใช่ครับ
เป็นห้องฝากนกค่ะ
เนี่ย อ๋อห้องนี้ใช่ไหมครับที่บอกเป็นห้องฝากนก
ใช่ค่ะ ก็ยังไม่เสร็จดีค่ะก็เหลือถาดรองนะคะแล้วก็ คอนยืนให้นกค่ะ
อืมไหนเราเข้าไปดูข้างในหน่อย
คือที่นี่เราพยายามไม่ทำข้างหน้าบานให้เป็นซี่กรงเพราะว่าไม่อยากให้น้องเขารู้สึกเครียดหรือกังวลนะ
ครับ
อืม
คะอยากให้เขารู้สึกเหมือนแบบเหมือนอยู่บ้านนี่แหละแต่ว่ามาอยู่อีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่บ้านของตัวเอง
โหแต่พูดถึงว่าโรงแรมพี่เขาก็แต่ละห้องนี่ไม่ใช่เล็กๆนะใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ก็ห้องใหญ่เลย
คืออยากให้เขาไม่อึดอัด
อืม อือหือ
แต่จริงๆก็ผมมองว่าแต่ละห้องก็ใหญ่อะคือ
ใหญ่
คุณแม่คุณพ่อเข้าไปนอนด้วยได้เลยเข้าไปนอนด้วยได้เลย ผมผมทดลองมาแล้วถ้าผมเข้าได้ทุกคนน่าจะเข้าได้ครับ
อ๋อเราวัดจากตัวเราเองก่อนใช่ไหมพี่
ใช่ถูกต้อง
โอ้โหแบบจริงๆนะอย่างที่บอกตอนแรกเลยพี่ว่าทุกอย่างคือของพี่เกิดจากความรักแล้วก็คิดมาแล้วแน่นอนเพราะว่าอย่างพี่เลี้ยงเองด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อืมไปต่อไปเรา
ไป
ไปดูอีกห้องหนึ่งแล้วเราไปสรุปกันข้างล่างดีกว่าครับอันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งคือ
เป็นห้องน้องแมวค่ะ
ห้องน้องแมวเนาะ
ใช่ค่ะก็อันนี้ทั้งหมดเราก็ออกแบบเองหมดเลยก็คือเราอยากให้เขาได้ความรู้สึกเหมือนบ้านย่อส่วนของเราเองนั่นแหละค่ะก็คือเขาเข้าไปแล้วเขาก็จะได้รู้สึกเหมือนอยู่ในบ้าน
โหน่ารักมาก อืม แต่ละแต่ละห้องน่ารักมากเลยพี่แบบว่ามีคอนโดมีแบบ มีดาวมีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแต่ละห้องแบบ น่ารักอ่ะ
เพราะมันอยู่ในห้องเล็กๆเราก็อยากให้เขาได้บรรยากาศเหมือนออกไปอยู่นอกบ้านเลย
อืม นี่ดูแบบใส่ใจมากถึงกับมีกระบะทรายออกมาตรงนี้ต่างหาก
มือจับยังเป็นแมวเลยอ่ะ
เออ นี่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  โอ้โห แบบเก็บทุกรายละเอียดจริงๆนะเนี่ยพี่
อ่าแต่ละห้องก็ไม่ไม่เหมือนกันค่ะก็คือพยายามอยากให้น้องเขา
อ๋อคนละ feel อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ สมมติวันนี้รอบนี้มาพักห้องนี้อีกรอบนึงอยากไปพักอีก
อืมอืม
คือเราก็คิดไป
ห้องนึง
อยากให้สนุก
อืม
อะไรที่รู้สึกว่าเขามาอยู่แล้วเขาผ่อนคลายสนุก
อืมครับ อืม
ก็ใส่เข้าไป
อืม
คือเอาจริงๆก็เหมือนเหมือนแอบเอาความชอบตัวเองด้วยครับ คิดแทนน้องแมวเขานิดนึง
อันนี้ พาชมในห้องค่ะห้องใหญ่
อันนี้ห้องใหญ่ โอ้ ใหญ่จริงเลยเนี่ย วัดจากไซส์นี่ ใหญ่จริงๆครับพี่
ครับ คือถ้าเป็นเด็กๆก็คงจะเหมือนพาลูกไปบ้านบอลนะครับ
อ่าใช่ประมาณนั้นเหมือนพาไปแบบว่าเป็นแบบบ้านบอลสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าให้สนุก ครับมันจะมีลูกเล่น
เพราะว่าเนี่ยห้องนึงอย่างเงี้ยพี่ก็คือแบบครอบครัวหนึ่งสี่ตัวห้าตัวสบายสบาย
ครับ มาเลยอ่ะกระจายกระจายกันได้เลยอยู่ในห้อง
ใช่ใช่สบายสบายเลยเนี่ย อ่ะ
มีลู่วิ่งให้ด้วยค่ะ
อ่ามีลูกวิ่งด้วย
มา
หมุนได้นะครับหมุนได้นะลูกวิ่ง
อืม
สนุกดีผมยังอยากเล่นเลยผมเข้าไปได้
<laughs> เราชมมาทั้งหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็อยากให้พี่ทั้งสองคนฝากร้านนิดนึงครับว่าร้านอยู่ตรงไหน เปิดบริการเมื่อไหร่
ร้านอยู่ที่ตึกลาคาซ่านะครับเมืองทองธานีนะฮะก็ดูง่ายๆครับมาถึงก็ จะอยู่ติดกับปั๊มปตท
อืมครับ สามารถจอดรถในปั๊มได้เลยใช่ไหมครับ
จริงๆก็จอดก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะแบบไม่ต้องนานมากก็เกรงใจเขาแต่ว่ามาจอดที่ลานจอดรถที่ตึกลาคาซ่าได้
อืมครับ
ก็จอดได้เยอะครับจอดได้เยอะครับ
ครับผม เปิดเมื่อไหร่ครับ อันนี้เห็นกำลังก่อสร้างอยู่ร้านของพี่เปิดเมื่อไหร่
แผนจะเป็นเปิดการ opening ก็ยี่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยครับ
ก็คือสิ้นเดือนนี้เปิดตัวแล้ว
ถูกต้อง ใช่ครับ
อืมไม่นานไม่นานก็เดี๋ยวเผื่อว่าใครสนใจเดี๋ยวอยากมาลองร้านสวยๆแบบนี้กับเจ้าของที่ใส่ใจกับน้องหมาน้องแมวขนาดนี้
ครับ
ก็ยังไงก็ลองมาได้กันนะครับ วันนี้ฝากชื่อร้านอีกทีหนึงครับ ชื่อร้านว่า
พอดีรักครับ
โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ